还有，我觉得最特殊的就是我们的呃新作品的话，就是我们要公开招募演员哦，大家都知道对吧？来问一下 P 五心目中的优秀的演员要有什么样的特质？什么样的演员会更加吸引到他？笑什么？ <laughs> อ่ะก็คือคือซีรีส์ใหม่นะคะก็คือ长得好看。好，等一下，这样这样，我先翻译题目给他听，然后大家再说要求，好不好？ <laughs> อ่ะก็คือคำถามก็คือว่าซีรีส์ใหม่ค่อนข้างพิเศษนะคะ เพราะว่าเราจะเปิดเอ่อ cast นักแสดงพี่ฝ้ายจะไปด้วยซึ่งพี่ฝ้ายคิด่ว่านักแสดงที่ดีที่เก่งอ่ะต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง好，大家可以回答了。
ใช หนึ่ง ข้อหนึ่งเลยนะคะ คือฝ้ายเลือกจาก character ด้วยนะคะในเรื่องแล้วก็ข้อหนึ่งเลยต้องรักในการแสดง
ค่ะ好，我先翻译哈。他说，如果从角，肯定要从角色来看，那第一点一定要爱表演。
ข้อสองนะคะตรงต่อเวลา
ตรงต่อเวลาใช่ไหมคะ第二个要准时。
แล้วก็ข้อสามมีมิตรสัมพันธ์ที่ดีกับทีมงานและทุกๆคนค่ะ
和我们团队的每个工作人员的关系都要很融洽。
ใช่
อันนี้ก็คืออ่าบุคลิกภาพที่สำคัญที่สุดสำหรับพี่ฝ้ายที่รู้สึกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะสำหรับคนที่รู้สึกว่าชอบในการแสดงรักในการแสดงเดี๋ยวเราจะมีเวิร์กช็อปกันอยู่แล้วแต่ว่าอันดับแรกเลยต้องเป็นคนที่รักในการแสดงเหมือนกันกับที่ฝ้ายรักในการแสดง
ถ้าเกิดว่าเขาแบบไม่มีประสบการณ์เลยเราก็โอเคใช่ไหมคะ
อ่าไม่มีประสบการณ์อาจจะต้องเรียนรู้เพื่อที่จริงๆแล้วการที่เรามา cast นักแสดงเราจะดูพรสวรรค์แล้วก็พรแสวงของแต่ละคนในการเข้ามาแต่ถ้ามีพรสวรรค์แล้วมีพรแสวงแล้วแต่เราก็จะต้องเรียนเพิ่มอยู่ดีค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ然后他说哈，就是如果选择了演员之后呢，后续还会有 workshop，大家会一起围读剧本啊，一起来探讨学习一下。然后我说，那这样的话是不是代表就算是零经验的，其实你也会愿意接受呢？他说，呃，是的，但是他还需要这个人是需要有热爱表演，然后要有表演的天赋，以及他愿意去为表演做出努力，他才愿意啊。所以我觉得他的回答其实正是他自己的本身，对吗？他从模特一步一步到现在，是吧？啊。
ค่ะเราฝ้ายกับทีมงานก็จะเป็นคนที่ฝ้ายและทีมฟาเบลแล้วก็ทีมงานนะคะก็จะเป็นคนร่วมคัดนักแสดงเองค่ะ
ค่ะ那 P 五呢，还有他的团队以及发贝欧他们的公司会一起，大家一起来选择的。啊，有没有人想去试验一下？他说零经验也 OK 啊。
หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ขอให้ทุกคนช่วยกัน
คือทุกคน
support ด้วยนะคะ
他说希望大家可以喜欢，然后也希望大家可以多多支持喽。อ่าเพราะว่ารอบนี้เรานอกจากเล่นซีรีส์เราเป็นผู้จัดด้วย
อ๋อใช่
对，อุ้ย <laughs> 因为这一次我们丽丽除了要表演之外，她还是制作人哦。啊，给我们的制作人一个掌声好不好？苏苏ค่ะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะ ตื่นเต้นมากในการเป็นผู้จัดครั้งแรก แล้วก็แต่ฝ้ายอะโชคดีที่มีทีมงานที่ดี มีทีมที่คอย support ที่ที่ดีและเป็นมืออาชีพมากๆ เพราะฉะนั้นฝ้ายไม่ได้กดดันเลย แต่แค่รู้สึกตื่นเต้นในการเป็นผู้จัดครั้งแรกค่ะ
ค่ะ，他说这是他第一次做制作人的这个呃这个身份哈，但是他觉得很幸运，因为他的团队非常的专业，非常的好，所以他其实不会有很大很大的压力。不过他很紧张，也很激动，能够承担起这个制作人的身份。啊。
ก็จะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดนะคะ จะพยายามทำออกมาให้ดีที่สุดเพื่อแฟนๆ เพื่อ Family ทุกคนค่ะ
ค่ะ，他说他会为了大家，会献出最好、最棒、最优质的作品给到大家，好不好？哇！啊！